สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า BoomZ Origin หรือว่า BoomZ Origin นั่นเอง เกมยิงวิถีโค้งพัฒนาจาก BoomZ เปิดให้บริการปี
สี่
สองพันสิบ แล้วก็เป็นทีมพัฒนาทีมเดิมที่ได้ลิขสิทธิ์มาจาก Seven Road มาพร้อมสโลแกนข้อว่าย่อคิดวิเคราะห์ยิงสำหรับใครที่คิดถึงเกมยิงวิถีโค้งนี่ครับสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แล้วบนมือถือของท่านผู้ชมเลยนะครับทีนี้ผู้ชมครับเราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะมาที่ภารกิจนะครับเราจะเล่นผ่านด่าน dungeon หลายคนลูกเจี๊ยบนั่นเองเมื่อมาในบรรยากาศตัวเกมแล้วนะครับก็จะมีลูกเจี๊ยบออกมาแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับใกล้เราแล้วก็อยู่ไกลๆเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเราเริ่มต้นกันก่อนนะครับคนนี้ตูมมาไปดูหน่อยครับนี่โอ้โห damage กระจายครับผม damage โคตรโหดการเล็งเราสามารถขยับแบบนี้ได้เนาะแล้วก็ใช้ skill ต่างๆได้นั่นเองชมเราใช้คูณสามแล้วก็โจมตีไปแบบนี้เลยปึ๊บนี่นี่จัดไปวัยรุ่นอันนี้ก็ตาฝั่งตรงนี้บ้างนะครับท่านผู้ชมครับดูเขาโจมตีกันน้อยนี่ตูมโอ้โหเข้าหัวเน้นๆ <laughs> ไอ้นี่โอ้โหอันนี้อันนี้พี่โหดมากนะพี่อยู่ตรงกลาง <laughs> จะแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาแล้วตูม <laughs> โอ้โหเขาโหดจริงๆนะดูแต่ละคนเนี่ยจัดไปวัยรุ่นเอ้ยดูครับตูมตูมนี่ครับถึงตาเราแล้วเนาะเราใช้คูณสามเหมือนเดิมนะครับเวลาที่เราใช้คูณสามแบบนี้นะครับถ้าศัตรูอยู่ด้านซ้ายเรานะครับเราอยู่ด้านขวานะจะเป็นการเจาะพื้นได้นะถ้าเป็นด่านที่สามารถเจาะพื้นได้นั่นเองท่านผู้ชมครับมันจะย้อยลงแบบนี้อ่าอะไรประมาณนี้เลยรอดูครับจัดไปวัยรุ่นอีกคนนึงนะดูดิตูมเรียบร้อยครับผมชนะแบบใสๆครับแล้วทีนี้นะครับถ้าผู้ชมอยากกะระยะเองนะครับจะมีจุดตรงนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายเป้าแบบนี้นะก็จะมีบอกนะโจมตีมุมเท่าไหร่นะครับมุมสามสิบองศานะครับแล้วก็จะมีระยะต่างๆเนาะระยะดูด้านล่างได้เลยนะครับมีหนึ่ง สอง สามนะครับเราต้องดูนะว่าห่างกันกี่ช่องนะครับแล้วก็ความแรงก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับหลอดด้านบนเนาะแล้วก็อย่าลืมดูแรงลมด้านบนด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของการกะระยะเวลาที่เราอยู่ด้านซ้ายนะครับศัตรูอยู่ด้านขวาเนาะเรากดคูณสามคูณสองอะไรแบบนี้นะครับการโจมตีก็จะเป็นการโจมตีแบบกระจายไปนั่นเองท่านผู้ชมครับแบบนี้เลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ครับเต็มหลอดครับนี่ครับกระจายไปแบบนี้นี่แล้วก็นี่ซ้ำไปครับผมนี่ก็นี่อีกทีนึงโอ้โหโดนกันไปแบบเต็มที่เลยเมื่อศัตรูอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับผมเราใช้ส่วนของคูณสามนะครับมันจะเป็นการเจาะพื้นนะแบบนี้เนี่ยมันจะโค้งลงตำแหน่งเดียวกันเยอะๆนะครับไว้สำหรับการเจาะพื้นนั่นเองนอกจากนี้ตัวเกมยังมีในส่วนของตัว Skill Ultimate ให้เรากดใช้งานแบบนี้ด้วยท่านผู้ชมครับลองกดยิงกันเลยนี่ครับ Skill Ultimate ไป ตูมมาไปครับนี่หลังจากทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดรับของรางวัลแบบนี้นะครับเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไอเทมอื่นๆเนาะนอกจากนี้ยังมีโหมดอะไรอีกที่เราสามารถเล่นได้เราดูภารกิจก็ได้นะให้เล่นนะครับเล่นตามภารกิจตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันหรือเรามาทางท่าเรือตรงนี้นะผู้ชมครับ dungeon หลายคนมากันแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ด้านขวานะครับเราเริ่มคนแรกเราจัดเอาเข้าหัวแบบจังๆเลยดิ ขอแบบเข้าหัวหน่อยลม ศูนย์จุดแปด นะครับเราต้องไม่ถึงขีดกลางนะ ประมาณนี้เอาเลย โอ้ my god นี่นี่นี่ <laughs> ยังดีนะโดนหัว นะถือว่ารอดไปประมาณหนึ่งนะเพื่อนกด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชมจัดไปลูกพี่เอาเข้าหัวนะเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวไหมเฮ้ยนี่ <laughs> คือบอกเลยว่าได้โจมตีก่อนนี่แบบโคตร perfect นะ ครึ่งหลอดแล้วอะ ของเรายังไม่ลดเลยท่านผู้ชมครับ โดนไหม ไม่ไม่โดนครับไม่โดน <laughs> โอ้ my god เขาโจมตีไม่โดนแล้วนะครับเราดูดิเขาจะทำยังไงกันต่อครับจัดไปดิ เอาโหโดนตัวเอง <laughs> พี่จะขุดอะไรแล้วน่ะเฮ้ยเฮ้ยเกือบนิดเดียวท่านผู้ชมมา เดี๋ยวเราใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับแล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จัดไปไว้สรุ่นเลยนะครับ ลมอ่า สองจุดหนึ่ง ใช่ไหมเราก็ต้องไม่เต็มนะประมาณนี้ เข้าหัวหน่อยลูกพี่เอาหัวหน่อยหัวหน่อยตูมเกือบเลยอีกนิดเดียวเองคือมันแรงไปนิดนึงนะลมกลางจอมันค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนี่ครับหัว หัวอีกแล้วครับสบายสบายนะทีมผมเริ่มไม่ลดเลยนะถือว่าค่อนข้าง perfect เนาะตานี้แล้วก็จะมีพวก dungeon ต่างๆด้วยนะครับอยู่ที่ท่าเรือเดินทางตรงนี้นะครับก็มี dungeon รายคน dungeon กิจกรรมแล้วก็ dungeon จำกัดเวลาตรงนี้นะครับแต่ละวันจะเปิดไม่เหมือนกันอย่างเช่นอันนี้นะครับจะเป็นการเล่นเก็บคะแนนในการยิงสีต่างๆเนาะโหมดอื่นๆภายในเกมนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็จะมีตัวออนเซ็นตรงนี้ท่านผู้ชมครับตรงนี้เราสามารถเข้ามาเดินได้นะดูดิมีผู้เล่นมากมายที่เดินเข้ามาที่ออนเซ็นนะครับเราสามารถเก็บของแบบนี้ได้นะครับกำลังรวบรวมแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้พวกไอเทมแบบนี้มานะอยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วเห็นปะก็ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่แบบพักผ่อนหย่อนใจได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้เนาะ มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายในนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีแผ่นพับต่างๆนะครับมาดูได้นะว่าเรามีอะไรบ้าง นอกจากนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกาชาปองนะครับที่เราสามารถสุ่มในส่วนของตัวตู้อาวุธตรงนี้ได้นะครับหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มีตัวในส่วนของลูกแก้วแบบนี้นะครับอ่ะเราลองสุ่มอาวุธดูนะครับถ้าสมมติว่านี่ก็จะเป็นพวกไอเทมอาวุธต่างๆนะครับเดี๋ยวลองกดหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับน่าจะมี ในส่วนของตัวแต้มแค่นี้นะครับนี่ครับ ปึ๊บนี่เราก็ได้แค่ชิ้นส่วนนะต่อมาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเรามีตั๋วหนึ่งใบนะครับเรากดไปเลยนี่ครับ นี่ เราก็ได้ไข่มาแล้วนะครับ ประมาณนี้เราสามารถทำการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นการไปที่โรงหลอมนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะอัปเกรดแล้วก็เลือกมาเลยนะครับ แล้วก็ทำการตีบวก นี่เลือกในส่วนของตัวไอเทมตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีโอกาสการสำเร็จนะครับ ตีบวกไปแบบนี้ก็สำเร็จนะ ก็จะมีอีกหลายอันนะที่เราสามารถตีบวกได้อย่างเช่นอันนี้เราใส่อุปกรณ์ไปนะครับโอกาสสำเร็จนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ กดอัปเกรดได้เลยนี่ครับ สำหรับใครที่คิดถึงเกมยิงวิถีโค้งนี่ครับ สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แล้วบนมือถือของท่านผู้ชมเลยนะครับ